ตอนนี้ช่องของเรามีการรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้น ใครอยากเห็นคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวนะคะ รีวิวของเว้ยแก คือ เรา ได้ไปเจอ บางอย่างที่น่าสนใจมากใน Shopee ซึ่งเขามีเพจ Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะ ของที่เราสั่งมาให้ดูกล่องก่อน เป็นรอยคราบกาวหน่อยนะ เพราะว่า แกะอีป้ายเคอรี่อ่ะ ดูสิ มีใครพอเดาได้บ้าง ดูลายดูลาย It's magic เวทมนต์ค่ะทุกคน คือมันดูแฟนตาซีมากอะไรเงี้ย เพราะว่า คือเราเข้าไปที่ Shopee ใช่ไหม นี่ Shopee ของคนนี้ นะฮะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับผู้สนใจศึกษาเวทมนต์และเรื่องลึกลับทุกคนนะคะ สินค้าในร้านเป็นสินค้าพร้อมส่งทุกชิ้นสามารถทำการสั่งซื้อได้เลย ขอบคุณที่สนับสนุนและอุดหนุนสินค้าของซีนนะคะ นี่ไงแอดมินเพจ Magic Books and Candle นะคะทุกคน ในร้านก็จะบอกใน Shopee เขาก็จะขายกับหนังสือนะคะ เวทมนต์ทั้งหลายเนี่ยนะ เฮ้ยแก แกอย่าเพิ่งหาว่าฉันบ้าเลยนะ เราสั่งเป็นหนังสือคู่มือแม่มดยุคใหม่ Electric Wicca 490 แป๊บเดียวถึงทันใจมาก ขอบคุณแม่ค้ามากเลยนะคะ เราก็จะทำคลิปรีวิวให้ ด้วยความชอบส่วนตัวล้วนๆนะคะ เขาไม่ได้จ้างมา โอเค ทุกคนเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูเปิดมาเป็นงี้ วิว้าว นี่คือ อะไรกัน อ๋อ เป็นดอกไม้อบแห้งนะคะ โอ้ นี่มันกลิ่นอะไรอะ เป็นถุงนี้ทุกคน อันนี้คือแม่ค้าใจดีน่ารักแถมมาให้ด้วย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะเรียงให้ทุกคนดูก่อน ฉันกำลังจะกลา เป็นแม่มด ท่านได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมวิหารแสงจันทร์ Silver Light Sanctuary ไม่นะฉันกำลังจะกลายเป็นแม่มดจริงๆ ฉันกำลังจะกลายเป็นแม่มดจริงๆ โอ้ตอนแรกนึกว่ามีแค่ใบเดียวมันมีซ้อนกันนะคะทุกคน นี่ ดูรูปที่เขาแถมมาให้ทุกคน โอ้โห พวกเรากำลังจะกลายเป็นแม่มดแล้ว เฮ้ยมีนี่ด้วยคืออะไรอ่ะทุกคน ดูสิ ดูจี้ดูจี้ สร้างซิลกิล ให้เขียนความต้องการนะคะ ความต้องการลงไปเป็นภาษาอังกฤษ เราต้องการอะไร เราต้องการ ความปรารถนาของว่านน่ะเหรอ มันนี่ค่ะ เขียนทิปไปก่อน มานี่ โอ้ ดูใบ เหมือนกับไพ่ยิปซีเลยอ่ะ เนี่ย นี่ มันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ดูสิ เขาห่อเป็นนี้เลยอะ ดูสิ ดม กลิ่นกระดาษหอมจังเลย กระดาษที่ห่อด้วยกระดาษอีกทีค่ะ ทะแด โอ้โห มีด้านหลังด้วย ด้านหลังด้วย อ่านแป๊บ วิคา ก่อกำเนิดจากพ่อมดผู้ทรงอิทธิพลในอังกฤษปี 1940 และได้รับความนิยมเรื่อยมาในกลุ่มผู้เคารพธรรมชาติ เส้นทางของวิคานั้นเรียบง่ายอบอุ่นและสนุกสนาน เหมาะกับแม่มด อ่านในใจแป๊บ ใครที่ชอบเรื่องแบบเกี่ยวกับเวทมนต์พ่อมดแม่มดนี้ เราคิดว่าน่าจะแบบมีไว้สักเล่มไว้อ่านเล่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ชอบดมกลิ่นกระดาษมาก หน้าแรก แล้วก็ สารบัญนะคะ มีทั้งหมด5บท นี่คุณผู้ชมคะ เขามีบรรณานุกรมด้วยนะ เนี่ย ขอตัวไปอ่านก่อนนะคะ คืนนี้นะคะ ดูนะ ได้หนึ่งหนังสือ สวยงาม ได้แถมมาเป็นโปสการ์ดปะ นี่ มีทั้งหมด 5 ใบด้วยกัน ก็นี่ ที่จริงแล้วเนี่ยนะ มันคือดอกไม้พิเศษของแม่มดละค่ะทุกคน จบคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นแม่มดเต็มตัวแล้วนะคะทุกคน เราจะไม่เรียนที่ประเทศไทยแล้วนะคะ เราจะไปเรียนที่ฮอกวอตส์นะคะ คะแนนทฤษฎีนี้ต้องได้เต็มมาบอกเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ